Happy คอนโดลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง อยู่แล้ว happy จะฟินแค่ไหนไปดูกันโดนี้จัดเต็มมาก
มัน คอน มีทั้งห้องนั่งเล่นห้องนอนแล้วก็ห้องครัว
ห้องนี้ความกว้างอยู่ที่ สามสิบหก ตารางเมตร
ห้องนั่งเล่นใหญ่กว้าง
โซฟาก็เป็นแบบ sofa bed นั่งก็ได้นอนก็ได้
จะพาเพื่อนมานอนค้างที่บ้านก็สบายสบาย
เฟอร์นิเจอร์ก็จัดเต็ม
ห้องนี้มีชั้นวางทีวีแถมให้ด้วยนะ
และยังมีรับประกันสินค้าให้ด้วยจากแบรนด์ชั้นนำ
ยังมีที่เก็บของให้ด้วยอะไรมันจะเลิศขนาดนี้
มาพร้อมกับประตูบานเลื่อนกั้นระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอนมาพร้อมเตียงขนาดใหญ่
ห้องนอน
ห้า ฟุต
มีที่เก็บของให้เพียบ
ใครสายแฟชั่นต้องถูกใจสิ่งนี้ ตู้เสื้อผ้า built-in เขายังมีโต๊ะแต่งหน้าเตรียมไว้ให้ด้วยสำหรับสาวๆ
แล้ว
ที่ love makeup skincare ผ้าม่านโปร่งนี้ก็เป็นผ้าม่านกัน
and skincare
ยู วีนะ
รับแสงธรรมชาติแบบสบายๆ
แอร์นี้ก็เป็นแอร์มือหนึ่งนะ
ห้องนี้เขามีแอร์ให้สองตัวติดตั้งให้เรียบร้อย
ทีนี้เราไปดูไฮไลท์สำหรับคนรักการกินเหมือนเรากันเถอะ
ว้ายดูสินี่ห้องครัวอันใหญ่เบ้อเริ่ม
จะผัดจะต้มอะไรก็ไม่ต้องกังวลว่าเขามีประตูกั้นระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องครัว
เพราะ
เรามาดูระเบียงกันบ้างดีกว่าระเบียงใหญ่ใครอยากติดตั้งเครื่องซักผ้าตากผ้าก็สบายเลยน้ำก็เลิศอย่าบอกใคร
ระ ห้อง
ใหญ่โล่ง มีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งให้ด้วยไม่อยากจะบอกที่นี่สะดวกสบายมากแค่
ไม่
ห้า นาทีถึง เอ็ม อาร์ ทีลาดพร้าวนี่แกลองเดาซิว่ามันเท่าไหร่
ห้องดีขนาด อยากรู้
ก็ต้องลองทักหา Fyne Estate แค่เงินเดือน
บอกว่าแค่
หมื่นเจ็ดพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว